นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากอะไรได้บุญได้กุศลนะลูกนะ สนใจว่าเกียบเลยพี่น้องโอ้ยคนนี้ เราเวลาแป๊บเดียวนะ ไม่คือนะพี่อย่างนะได้บุญมันรู้สึกสุขใจกับทุกคนทุกเลยไปล่านะครับสวยที่สุดคุณ หน้าแดงกับฟันเหมือนนะเขาเรียกว่าคนหน้าแดงที่ชมพูเขาเรียกว่าอิ่มบุญ ไม่
ไม่ไอ้ไอ้นี่มันประโยชน์ในสามพัน
เรียบร้อยยังพี่ทิศเรียบร้อยนะ น้องโอครับน้องโอ น้องโอมีไหมตัวไหม